สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับ ช่องแอททอน นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาสมาชิกนะมาคำนวณสูตรคู่ชุด2ตัวล่างตรงๆ4ชุดนะครับ เป็นสูตรใหม่ลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกสำหรับ สูตรคู่ชุดนะครับ หลัก10ล่าง2ตัวฮะมา1ตัวหลักหน่วยล่าง2ตัวมา1ตัวจับคู่ชุดก็จะได้4คู่ชุดแบบนี้นะครับ ในแต่ละงวด นะครับผมจะให้ดูแค่4งวดนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็ลงให้พอวิธีคิดวิธีทำช่วงท้ายๆนะลงให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ถ้าสมาชิกชอบก็แคปสูตรไว้ถ้าไม่ชอบมองผ่านนะครับ ทุกตัวเลขได้จากการคิดการคำนวณนะครับมาไม่มาขึ้นอยู่กับสูตรนะครับ ผมนะครับเป็นเพียง สื่อกลางนะครับ คิดคำนวณสูตรมาเผื่อแผ่สมาชิกฉะนั้นสมาชิกชอบ ตัวเลขค่อยนำไปใช้ถ้าไม่ชอบมองผ่านนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันช่องแอดทรนักคำนวณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่ท่านนะครับจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับ มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับ คำเตือนฮะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองถูกผิดกราบขอโทษขออภัย สูตรนี้ วิธีคิดนี้ นะครับขอสงวนลิขสิทธิ์ไว้ในช่องแอดทอนนักคำนวณเท่านั้นถ้าใครดูดคลิปผมไปลง นะครับ ไม่ใช่ ไม่ว่าจะเป็นเพจ ส่วนมากจะเป็นเพจนะครับส่วนมากจะเป็นเพราะช่อง YouTube สูตรนี้ผมลงให้แค่ช่อง YouTube แอดทอนนักคำนวณ ช่องนี้ช่องเดียวเท่านั้น ส่วนมากเพจนะฮะจะนำดูดคลิปผมไปลง ผมขอฝากอย่างนี้ฮะ ดูชื่อเพจฮะ บางท่าน ดูชื่อเพจ นะครับ เพจผมมีเพจเดียวก็คือเพจแอดทอนตำราพารวยแฟนเพจนะครับเพจแอดทอนตำราพารวยแฟนเพจ นะก็ชื่อผมตุกโตก็ชื่อผมเลยแอดทอนนะ มีคลิปมี เพจ นะครับ ที่ไม่ใช่เพจผมจริงๆก็คือมันจะมีเพจอะไร ชื่ออะไรแอดตุ้ย อะไร นักคำนวณแอดตุ้ยคนไฟบินหรืออะไรเนี่ยแหละนะ ช่องนั้นเป็นช่องปลอมนะครับชอบดูคลิปของผมไปลงแล้วก็อีกช่องหนึ่งก็เป็นช่องอะไร นะครับมันไม่ใช่ชื่อผมก็อย่าไปสนับสนุนนะครับสมาชิกนะ สูตรนี้ นะครับไม่สงวน ให้ใครนำ นะครับ มาดูดคลิปไปลงนะสมาชิกนะก็เข้าใจตรงกันตามนี้นะครับ <coughs> อ่ะ ผมจะแจ้งเตือนเป็นระยะระยะนะครับสมาชิกนะเพราะว่ามีเพจ หลายเพจนะฮะ ตอนที่เน้นอยู่ก็คือ2เพจนะครับ ที่นำมาดูดสูตรผมดูดคลิปผมไปลงนะครับฉะนั้นอย่าไปสนับสนุนเพจปลอมนะครับ อ่ะมาดูฮะงวดแรกสูตร10ล่างได้2กับ4หน่วยล่างได้6กับ0จับคู่ชุดได้2 6 2 0 4 6 4 0ดอก4 6ครับ ก็10ล่างมาที่เลข4หน่วยล่างมาที่เลข6ก็เข้าคู่ชุดนี้ฮะ ก็สมาชิกนะครับก็อย่าเพิ่งเบื่อกันก็แล้วกันนะฮะสมาชิกนะ ผมจะแจ้งให้สมาชิก2วันแจ้งครั้งหนึ่ง2วันแจ้งครั้งหนึ่งแบบนี้เลยนะฮะคนที่เพจมันที่เพจที่ดูดคลิปไปก็ไม่ให้ละอายใจมั่งก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่ได้ ใช้สมองใช้อะไรคิดเลยนะครับ ก็ชุ่มมือเปิดพูดง่ายๆนะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหน อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับ สิ่งที่ผมพูดนี้นะครับ ก็อยากให้มาสนับสนุนของจริงคนที่คิดจริงนะครับ จะ <coughs> ได้เป็นกำลังใจให้ ครับคนที่เขาทำสูตรนะครับ อ่ะงวดที่2สูตร10ล่างได้4กับ6หน่วยล่างได้2กับ6นะจับคู่ชุดได้4 2 4 6เฮ้ย4 2 4 6 6 2 6 6พนออก6 6นะครับก็10ล่างก็มาที่เลข6หน่วยล่างก็มาที่เลข6ก็เข้าคู่ชุด6 6เนี่ยนะ ถูกเป็นงวดที่2ครับ งวดต่อมา งวดที่3สูตร10ล่างได้2กับ4หน่วยล่างได้0กับ4นะครับจับคู่ชุดได้2 0 2 4 4 0 4 4พนออก4 4 10ล่างมาที่เลข4หน่วยล่างก็มาที่เลข4ครับ เข้าคู่ชุด4 4นี่ฮะ ถูกเป็นงวดที่3ครับ งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมานะครับสมาชิกท่านไหนที่เพิ่งเข้ามานะครับ อาจจะไม่รู้ว่าสูตรนี้ไม่เคยเห็นนะก็ไม่เคยเห็นนะผมลง ให้เป็นงวดแรกนะสมาชิกนะสำหรับสูตรคู่ชุด2ตัวล่างนี้ก็หมายความว่าเป็นสูตรใหม่นั่นเองคิดคำนวณมาให้สมาชิกได้รับชมกันสมาชิกท่านไหนที่ชื่นชอบตัวเลข ชื่นชอบสูตรค่อยแคปสูตรนะฮะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งผมมีสูตรวิธีคิดวิธีทำแจกนะครับ เอาวันที่ผ่านมาสูตรหลัก10ล่าง6กับ8หน่วยล่างได้3กับ7นะจับคู่ชุดได้4คู่ชุดฮะ6 3 6 7 8 3 8 8 7พอออก6 3 10ล่างก็มาที่เลข6ฮะ ครับหน่วยล่างก็มาที่เลข3ตามสูตร ก็เข้าคู่ชุดนี้ฮะ เอางวดที่ถึงนี้ได้เลขตัวไหนเอาไปดูกันนะสมาชิกนะนี่วิธีทำครับ10หน่วย ครับ เอามาดู10ล่างกันก่อน10ล่างวิธีทำนะครับนำหลักหมื่น1ครั้งบวกร้อยบน1ครั้ง นะครับบวกหน่วยล่าง1ครั้ง บวกร้อย3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งบวกหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก5คงที่ครับ เอาบวกกันดูฮะ4 4บวก9ลงท้ายเลข3 3บวก3ลงท้ายเลข6 6บวก9ลงท้ายเลข5 5บวก5ลงท้ายเลข0 0บวก5ก็ลงท้ายเลข5ตำแหน่งแรก5บวกเพิ่มไป2แต้มได้เลข7ฮะ10ล่าง2ตัวฮะ5กับ7นะ เอามาดูหลักหน่วยล่างกันบ้างหลักหน่วยล่าง2ตัวเหมือนกันนะครับ2ตัวมา1ตัว วิธีทำ นำหลักหมื่นบวกกัน2ครั้งบวกหน่วยบน1ครั้งนะครับบวกหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งบวกหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลข3คงที่นะครับ เอาบวกกันดูฮะ4 4ลงท้ายเลข8 8บวก1ลงท้ายเลข9 9บวก3ลงท้ายเลข2 2บวก9ลงท้ายเลข1 1บวก3คงที่นะครับลงท้ายเลข4ฮะตำแหน่งแรก4บวกเพิ่มไป4แต้มลงท้ายเลข8เอางวดนี้หลักหน่วยล่างได้4กับ8หลัก10ล่างได้5กับ7อ่ะคู่ขี้คู่แล้วงวดนี้ นะครับ ก็ตามนี้เลยใครชอบ 4ชุดนี้จับคู่แล้วก็ แคปสูตรไว้ฮะถ้าใครไม่ชอบมองผ่านได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านเด้อที่ให้การติดตาม นะครับ ก็ฝากสนับสนุนช่องของผมด้วยก็แล้วกันนะครับ ฝากสนับสนุน เพจจริงช่องจริงของแอดทร นักคำนวณด้วยกันแล้วกันนะครับเป็นช่องเดียวกันกับแอดทรตำราพารวยนะครับ คนคนเดียวกันนะครับแอดทรนักคำนวณกับแอดทรตำราพารวยนะครับเป็นสูตรเป็นช่องเดียวกันนะครับ เป็นเจ้าของเดียวกันพูดง่ายๆนะแต่ จะมีช่อง YouTube 2 ช่องนะครับยังไงก็ฝากติดตามทั้ง2ช่องด้วยก็แล้วกันนะครับ <coughs> ตามนี้เลยครับ อ่ะมาดูฮะ งวด นี้นะครับ10ล่างนะ5กับ7นะ10ล่าง5กับ7 หน่วยล่าง4กับ8จับคู่ฮะ ให้4คู่ชุด54ครับ58ครับ74นะครับแล้วก็78ชอบตัวไหนนะครับ จัดตัวนั้นนะครับ ไม่ชอบมองผ่านนะฮะถ้าเป็นผมชอบตัวนี้ฮะ78ครับ58แล้วก็74 54นี้เป็น ตัวเลขที่มายากนะครับถ้าสมาชิกชอบก็จัดไปฮะแต่ผมชอบ3ชุดนี้ นะครับ ผมจะวันที่ 16/11/66 รอลุ้นกันนะสมาชิกนะชอบตัวเลขค่อยจัดไม่ชอบมองผ่านก็ ขอให้สูตรมาขอให้สูตรเข้านะครับ ขอบคุณทุกท่านเด้อนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ขอบคุณครับ